ตอนนี้ฝนเริ่มตกลงเม็ดแห้งแล้วนะครับเมื่อเช้านี้ไปปล่อยตอนนี้แห้งแล้ว
พันเมกี้พันเมกี้
เมื่อนี้มาเจอในห้างบุญนะครับหรือว่าเสี่ยบุญนะครับ เรามื้อนี้เราได้งัวเลี้ยงงัวงามมาเสี่ยบุญสวัสดีครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดียามมื้อเช้า มื้อนี้เช้าวันที่เท่าไหร่ครับ
อ๋อเศร้าที่เก็บเหรอ
มื้อนี้พาพี่น้องมาที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านนาฝายเนาะของเสี่ยสุภาพเรามีสองมื้อแล้วครับวัน อังคารกับวันศุกร์มื้อนี้เช้าวันศุกร์ที่เจ็ดแล้ว มันคือโพดทะละเสี่ยบุญ นี่ไม่ใช่ตัวมันนะครับ
เห็นมาสามตัวครับ
เอาลาตัวนี้นะเอา เขาเป็นลูกสาวผู้ใดครับคือโพดแท้
มัน นี่เป็นลูกสาวไปเขาบรู้แล้วเขาซื้อแยก
โอ้แต่ว่าพูดถึงว่าเบิ่งแล้วที่มีสายเลือดเนาะเสียเนาะว่ามันบ่
ผงมา ครับมามีไหม
คิดว่าเขาอีทันท้องหรือยังนะ
ยังเป็นครับเพิ่งเป็นสาว
อ๋อร้อยสี่สิบขึ้นพุ่นแล้วเนาะ
แม่นอยู่หรอก
ปะทัวเท่าไหร่ครับว่าไว้ในอีหลานเนี่ยเอา
หมื่นเก้า ตัวละหมื่นเก้าสามตัว
โอ้สามตัวนี้หมื่นเก้า
ครับตัวละหมื่นเก้า
ไปเบิ่งทางพุ่นนี่ครับไปผมเคยได้เก็บรายละเอียดรายละเอียดขอเบอร์ไว้เพื่อพี่น้องอยากเอาไปไว้ในคอกด้วยครับเนี่ย ถือว่าเป็นงัวเลี้ยงงัวใหญ่ของเราโอ้รุ่นสอง สีนี่ถือว่าผ่านเนาะเสียบุญเนาะ
ผ่าน
ซ้ำกันเป๊ะเลยได้ครับเนี่ย
ตัวหน้ามีตรงก็น้อยนึง
เออ
ตัวหน้า
สามใบเถาเด็กเอิ้น
ครับ
ตัวละหมื่นเก้า
พอกเดียวกัน
ถ้าพี่น้องยกสามรถให้หลายเนาะเสียบุญเนาะ เอาเบอร์มาเลยครับมา
โมยังบ่ยังของ
<laughs> จะได้ไหนเนี่ยเอาเบอร์
โมโหจาก
อยู่ในพกพกมือถือมาบ่
บ่ได้เขียนเขียนแต่นั้น พวกมาอยู่
เออเดี๋ยวค่อยโทรหาผมอ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ให้ครับ
แต่ว่า บ่ฮู้จัก
เสียดุล บ้านทั้งบ้านข่าวด้วยครับได้มาแม่ลูกแม่ออกโทนดำๆลูกเป็นบักลา ละว่าสามสิบสอง เสียดุลทับแยกเดือนแล้วแม่เขาครับผสม
แม่ทับได้สี่เดือนแล้วครับ
ผสมมันบ้านเนาะ
ครับ
ตัวที่เท่าไหร่ในท้องแล้วนะ
ตัวตัวที่สองครับ
เพื่อพี่น้องอยากเอาไปไว้ในคอกเอาเบอร์มาเลยครับมา
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งแปดห้าศูนย์ศูนย์สามเจ็ดครับ
บักลานี่เนื้อหนังพ่อไปขุนแล้วเนาะเนาะ
ครับน้ำนมดีครับนี่ น้ำนมใส่ได้อยู่
ให้กันไปลุกไปเล็บ
ประกันท้องครับประกันท้อง
โอประกันท้อง เลี้ยงมึงตัวใดครับ
โอ้ยเล็งมาทั้งสองตัวแล้วเพิ่นห้องสามสองเนี่ยนะก็อ่านอ่านบ่เห็น
ดำห้อยเขียนดำบักตาลสุกเนาะอีหลานเนี่ยเนาะดำบักตาล
ครับ บ่แม่นดำพี่พี่
อืม แต่บักหลานนี่ก็เนื้อหนัง ได้แล้วนะไปคูณครับนะ
ไหลมาไหลมามาฮอดเขามาฮอดเขาแล้วเนี่ย
เสี่ยมาดเราได้ งัวสาวมาหนึ่งโตได้ครับนะ สาว ร้อยสามสิบห้าได้กี่ดอกครับ
ถ้าไปอยู่กับพ่อออกถูกพันครับเนี่ยมันน่ะ
สิบสามห้าร้อยได้เราเปิดครับ มาเสียมาดขอเบอร์ครับ
ครับศูนย์เก้าเก้าห้าศูนย์ห้าสองหกเก้าหกครับ
สิบสามห้าร้อยเนาะ
ครับผมครับผม
คันคันบ่ไก่ส่งให้พี่น้องได้สามารถเนาะ
ได้ได้ได้ครับ
เอามันหมันเสียมาดเด้อ
ครับผมครับผม
โอ้พอสมานก็พาฝนมา
ครับฟ้าฝนมา
<laughs> ฝนกับพายุเข้าจากเพิ่นไหวหรือไงครับเนี่ย
แมนแมนครับแมน
พอสมานได้อะไรแน่เนาะ
โอ้ได้นุ่มกับสาวหนึ่งครับนุ่มน้อยสี่ตัว
นมสีโตหลายเท่าไหร่คุณพ่อ
ครับ นุ่มน้อยละละเจ็ดพันครับสองตัวเนี่ย
สองตัวตัวใหญ่นี่เจ็ดพันนะพ่อเนาะ
แมน สองตัวนี้รายละเจ็ดพัน
เอ่อบักหลานนี่สนเขาแล้ว
ครับส่วนเขาแล้วรายละเจ็ดพัน
พี่น้องยังได้ไปเลี้ยงแต่ว่าอยากผูกอยากล่ามให้ส่วนเขาให้พ่อสมานสนได้เนาะ
อืม ได้ได้ครับได้มันเพราะส่วนเขาเบอร์ตัวแล้ว
มาพ่อเอาเบอร์มาก่อนนะอีลาน้อยตัวเท่าไหร่พ่ออีลา
โอ้โอ้ได้ได้ได้ กีฬาน้อยห้าพันเจ็ดร้อยครับสองตัวนุ่มนั่นก็ รายละหกพันห้า
อ๋อสองตัวนุ่งหกปัญหาได้ครับ
ครับ สองตัวนี้รายละเจ็ดพัน
เพื่อพี่น้องอยากไปไว้ในคอกเบอร์พ่อสมานตามนี้ได้ครับนะศูนย์เก้าเจ็ดสองสามแปดเก้าสองห้าสอง ศูนย์เก้าหกเจ็ดห้าเจ็ดสามสี่สามห้า โทรถามแล้วเบิ้งครับถ้าบ่ไกลอยากไปเบิ้งของจริงกับบ้านนายอินแต่งตำบล
ครับครับ ครับครับ
ตำบลอย่างพ่อ ผู้เล่นค้า
ผู้แทนคาครับ
ครับบ้านเข้าชัยภูมินะครับ
เขาเนาะฉันบอกเขาไปขึ้นไปรถเกี่ยวเขาน่ะบอกให้เขาไปเกี่ยวเจ้าไม่ก่อน
ขายขายวัดเนี่ยยังมันก็ก็พัฒนาเนาะขายอ่ะ ก็ยิงตัว
พ่อจ้อยเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
เริ่มต้น รายละหกพันห้าครับ
ท้อกันหมดเลย
ทอกัน
อ๋อเพื่อพี่น้องได้ไปเลี้ยงเอาเบื่อมาเลยครับมา
ศูนย์หกห้า ห้าห้าเจ็ดห้าหนึ่งสี่ศูนย์ห้อยจ้อยหนองบรเวครับ
มันหมาได้ให้จ้อยเด้อ
ครับผม
ตอนนี้ฝนเริ่มตกลงเม็ดแห้งแล้วนะครับเมื่อเช้านี้ไปปล่อยตอนนี้แห้งแล้ว
คันเมกี้คันเมกี้
เออ
คาเมกี้
บรรยากาศตรงนี้กับของเขาพอประมาณครับ
คันเม
เดี๋ยวค่อยไปเจอกันใหม่ได้ครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ได้สู่โลก